นะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ อันนี้หนูหาหมอทายาอะไรเรียบร้อยเนาะแต่ว่าหนูค่อนข้างปล่อยไปหรอกหนูแบบ อาจจะแบบปล่อยไว้นานมาก มันก็เลยกลายเป็นหนังที่ หนานะคะ
ครับ
ดูสิ หาหมอควบคู่หาร้านขูดหรือถ้าไม่มีร้านขูดหนูก็ซื้อที่ขูดกลับไปขูดแล้วหนูก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดหนูปล่อยไว้นานมากๆทีหลังหนูจะเดินไม่ได้ หนูจะกลายเป็น เดินเหมือนคนแก่เดินโยกเหมือนแบบคิงคองอ่ะหนูจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ เดินไม่เต็มเท้า
อ๋อใช่เดินไม่เต็มเท้า หนูดู อันนี้เรียบกริบ แล้วถ้าน้องกลัวแฟนขูดให้หรือว่าน้องเสียวน้องก็ต้องขูดเองอันนี้นี่คือชั้นเนื้อเรียบละ
แล้วเราแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเราขูดแล้วจะไม่โดนแบบโป้
โอ้โหหนูมันหนามาก
ก็ต้องให้หนูขูดไหม
ก็ ไม่ถ้าหนูขูดไม่เป็น
หนูขูดไม่เป็นอะไรหนูก็ดูคลิปแล้วไหม
เออเมื่อกี้เขาลองขูดให้แล้วไง
อืม
ได้เชื่อใจหนูหน่อยเชื่อใจหนูหน่อย
ได้อยู่ไหมได้ไหม
อืม
ไม่เชื่อใจหนูจะไปเชื่อใจใคร
ใช่
โอเคโอเค
ฮะ เจ็บเหรอ
ไม่ครับเสียวผมเสียวครับ ก็ผมเคยแบบทำเองแล้วมัน เอาเผลอเอากรรไกรไปตัดหนังเท้าแล้วมันเจ็บไง
เดี๋ยวใบมีดหนูต้องเปลี่ยนใหม่หมดคมไปละ
อุ้ย
ก็คือคนนึงก็ใช้หนึ่งใบเนาะแต่ของหนูนี่ต้องสองใบ
โอเค
เพราะหนูมันหนาพิเศษ แล้วก็ หนูต้องอ้าใบมีดอีก เพราะว่าหนังตรงนี้ของหนูหนา แต่การอ้าใบมีดน่ะ หนูไม่ต้องอ้านะ เดี๋ยวพี่เอื้อมจะทำให้ครั้งนี้ เวลาที่หนูไปดูแลเอง มันก็จะขูดออกง่าย
เสียวเสียวครับเท้ามันเจ็บ
โอ้โห เข้ายากจัง โอเค อ่ะ เกร็ง
ตอนแรกเหมือนกวางมันเจ็บ ตอนแรกพี่ปอนกวางเจ็บ
อ๋อแล้วเจ็บ
ใครไม่เป็นไม่รู้หรอก ว่ามันเจ็บยังไง
ใช่ใช่ใช่ครับพี่โอ้โหคำนี้จริงเลยครับที่เท้าความรู้สึกเนี่ย
แต่ว่าเผอิญว่าหนูอาจจะ ปล่อยไปนิดนึงไงลูกเนาะ
ใช่ครับปล่อย ไปนานเลยครับ
อันนี้นี่ถ้าขูดไม่ออกกระดาษหนูห้ามใส่นะ เพราะว่าถ้าเราใส่กระดาษเข้าไปในเนี้ยค่ะ องศามันจะขูดยาก แต่ถ้าหลังจากที่ทำไปแล้ว หนูไม่ต้องใส่กระดาษขูดปกติมันก็ขูดออกละ
ขูดมะละกอ
ใช่
ผ่านเปลือกมะละกอ แต่หนูจะผ่านเปลือกแข้ง
อย่าไปขู่เขาเดี๋ยวเขากลัว นี่ถ้าเกิดเขาแบบ พลาดแบบขูดแล้วเลือดออกเขาจะกลายเป็นขึ้นสมองไปเลยนะ เขาจะกลายเป็น ขูดเท้าไม่ได้ เขาจะกลายเป็นคนที่ระแวงเนาะ หนูต้องค่อยๆขูด ค่อยๆแตะ ค่อยๆแตะทีละนิด ขูดทีละนิด แช่เท้า อย่างนี้ อ่ะ เธอลองยืนก่อน ยืนก่อนลูก ใกล้ถึงคิวหนูละ ยืนเลย เป็นไง ไม่เจ็บแล้วใช่ไหม โอเค มาทีนี้ส้น โอ้โห ส้นหนู
เดี๋ยวเลย
เหมือนอุกกาบาตเลย อันนี้เสียวแน่
อืมอืม
ทำไมหนูปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ย หืม ตรงนี้นี่หนูไปเหยียบอะไรมาหรือเปล่า
หนูเอา กรรไกรตัดหนังไปเล็มมา
อ๋อ มันก็เลยกลายเป็นเนื้อขยุกขยุย
ใช่ครับ
มันต้องมีที่ไปที่มา
แล้วเจ็บด้วยครับผมก็เลยเลิกยุ่งกับมันไม่ไปแตะมันอีกเลยครับ
อ่ะเกร็งไว้อย่างนี้
เดี๋ยวไหม
เสียว
บอกแล้วไม่เชื่อ
หนูทำให้พี่กลัวไปเลยเนี่ย พี่ก็กลัวนะเนี่ย
แม่ค้ากล้วย
หืม
แม่ค้ากล้วย ไม่ใช่ลูกค้า
เดี๋ยวลูก หนูไม่เกรงอ่ะพี่ไม่กลัว พอบอกว่ากลัวปุ๊บก็เกรงเลย อ่ะแต่บอกว่าพี่ชอบก็ได้อ่ะ
นี่จะชอบ
เธอจะได้ไม่เกรงเออ
พ่อไปไหนนะ
อ๋อนั่งอยู่ในรถ
อ๋อพ่อนั่งอยู่รถเออ
ป้าใส่สมุนมาปะ
นะ
ใส่มือ
เฮ้ย เสียว
นี่แล้วตรงที่มันเป็นอย่างนั้นมันจะหายป่ะพี่
เขาก็ต้องคอยขูดออกค่ะน้องขา
อ๋อต้องคอยขูดออก
อืม อ่ะ บิด มันเสียว
ต้องคอยเข้าร้านบ่อยๆอะดิ
ไม่ พี่เอื้อมบอกเขาแล้วว่า
ไม่พี่เอื้อมเขาบอกว่ามีที่
อ๋อที่ขูดให้
เขาสามารถขูดเองได้
สามารถดูตัวเองได้เลย
มันกลัวหนูปูดมันเลือดแตก
อย่าไปขู่เขา
อ๋อ
เมื่อกี้ลองสอนให้แฟนขูดเขาเรียกชื่อแฟนอย่าเลยหมายความว่าเขากลัว
อ๋ออ๋อ
สะกิดหนู หนู
อ่ะ เกรง
เจียว
น่าสงสารเธอจังเลย นี่ถ้าลูกพี่เป็นอย่างนี้พี่จะทำยังไงเนี่ย
อันนี้วิ่งมาจากพัทยาเลยเนี่ย
หือ
วิ่งมาทำจากพัทยาเลยเนี่ย
เป็นไร หน้าเยิ้มจัง
อะไรหนูเป็นไร อ่ะหนูจะต้องเกรงถ้าหนูไม่เกรงมันจะขูดออกยาก อันนี้หนูจะต้องหาหมอ เหมือนหนูปล่อยเอาไว้นานมาก มันเลยกลายเป็นเนื้อสีขาว พอกลายเป็นเนื้อสีขาวมันก็เลยกลายเป็นตุ่มค่อนข้างเหม็น ขอโทษนะคะ
ทำให้มีกลิ่นใช่ไหมครับ
ใช่ ตรงนี้แหละมันจะทำให้หนูมีกลิ่น หนูเกร็ง พอมันทำให้หนูมีกลิ่น พอหนูหาหมอเนาะ หนูเอารูปนี้ไปให้คุณหมอแล้วหนูก็ได้ยามาทานะคะ พอเราได้ยามาทาแล้วเราก็คอยขูดออก ทีนี้หนูก็จะหาย
คุณหมอนี่โรงพยาบาลแบบไหน
ต้องเป็นหมอผิวหนังค่ะ
หมอผิวหนัง
อ๋อหมอผิวหนังใช่ไหม เดี๋ยวผมไปเข้าโรงพยาบาลผิดพาไปเข้าโรงพยาบาลผิด
ฮะ
เดี๋ยวเผื่อพาเขาไปเข้าโรงพยาบาลผิดถามไว้ก่อนว่าโรงพยาบาลแบบไหน
หมอผิวหนัง
หมอผิวหนัง
แล้วพอเราได้ยามา เราก็ขูดเซลล์พวกนี้ทิ้งสีขาวมันก็จะหาย แต่ถ้าเกิดหนูไม่ดูแลนะ จะบอกเลยนะ หนูเดินไม่ได้หรอก
ครับ ตอนแรกผมมองข้ามตรงนี้ไปหนู ไม่ได้เลยครับ เพราะมันเดินทุกก้าวมันเดินแบบมันไม่เต็มเท้ามัน ผมก็เริ่มรู้แล้วถ้าปล่อยนานไปมันอาจจะเดินไม่ได้แน่นอน
อ่ะ